สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับคลิปนี้นะครับก็จะ ให้มาดูลวดที่ผมมาทำกรงนะครับว่าผมใช้ลวดแบบไหนครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับถามผมผมว่าใช้ลวดแบบไหนทำนะครับนี่ครับเป็นลวดที่ผมทำนะครับ เป็นลวดขาวนะครับเป็นลวดขาวที่มีขายตามร้านอ่า วัสดุก่อสร้างหรือว่าร้านไอ้สินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับมันจะเป็นลวดม้วนประมาณนี้นะครับ ราคาก็ อ่า แล้วแต่พื้นที่นะแต่ว่าอยู่เนี่ยเขาขายสาม สามสิบบาทนะครับ ม้วนละสามสิบบาทม้วนนึงเนี่ยได้กรงลูกนึงนะครับม้วนนึงได้กรงลูกนึง คือผมใช้ลวดสองแบบนะครับสองเบอร์แต่ว่าถ้าใช้เบอร์เดียวก็ได้นะครับบ่เป็นไรนะครับ แต่ผมใช้ลวดใหญ่กว่ากันหน่อยนึงครับเดี๋ยวผมให้ดู <coughs> ลวดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงเป็นโค้งมันนะครับเป็นโค้งมัน แต่ว่าถ้าใช้อันเดียวกันเลยก็ได้นะครับบ่เป็นไรแล้วก็ อีกอันนึงก็คือเชือกนะครับอุปกรณ์อีกอย่างนึงคือเชือกเชือกไว้มัดนะครับเชือกไว้มัดแล้วก็ มีคีมตัดนะครับมีคีมตัดลวดนะครับนี่ มีหลักๆมีแค่นี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันอ่าวันหยุดนะครับบ่ได้ไปทางไหนฝนฝนมันตกนะครับก็ทำกรงเดี๋ยวผมจะให้ดูกรงที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลวดคดนึงนะครับก็จะได้กรงประมาณลูกลูกนึงนะครับประมาณลูกนึง ลูกก็ก็ใหญ่พอสมควรอันนี้ผมใส่ตูดแล้วนะครับ อ่าฝาประตูอยู่ข้างล่างนะครับฝาอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับลูกกรงนะครับรับกรงนะครับก็มันจิบ่งามนะครับบ่งามเท่าไหร่แต่ว่ามัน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 ใช้งานได้จริงนะครับเพราะมันแข็งจริงครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงจริง เพราะมันเป็นลวดเนาะเป็นลวดแข็ง ผมว่ามันดีนะกรงลวดเนี่ยมันตากตากแดดตากฝนก็ได้มันบ่เป็นไร ถ้าเวลา ฉีดน้ำล้างนกก็ได้นะครับเพราะว่ามันมัน มันพูดถึงมันบ่งามนะแต่ว่ามันพูดถึงความแข็งแรงคงทนมันมันอาจจะดีอยู่นะ กรงลวดนะครับ อันนั้นลูกน้อยกว่านะครับผมทำอันนี้ก็ทำอีกมาวางกลางวันนี่นะครับแต่ว่าอันนี้ยังใส่ตูดบ่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ใส่ตูดนะครับใส่ตูด ใช้เวลาทำบ่นานนะครับใช้เวลาทำบ่นานลวดคดหนึ่งก็ได้กรงลูกหนึ่งนะครับ ลวดคดหนึ่งเนี่ยเล่าเนี่ยนะครับได้กรงลูกหนึ่งเลยนะครับ ผมก็นั่งทำเล่นๆอยู่นี่แหละนี่นะครับ นี่ลวด ลวดคดหนึ่งได้กรงลูกหนึ่งนะครับ ต้นทุนก็บ่บ่แพงนะครับแต่ว่ามันต้องมาใช้เวลาทำนะครับใช้เวลาทำก็ ใช้เวลาทำก็นานหน่อยนึงนะครับก็เป็นชั่วโมงแล้วครับ โอ้ ลูกหนึ่งใช้เวลา สามสี่ชั่วโมงเลยนะครับลูกหนึ่งน่ะกว่าจะตัดลวดตัดอะไรเสร็จดัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ คือแต่ก่อนอ่ะ ผมเลี้ยงนกกรงไม้แหละ ที่นี่พื้นมันผุบ่รู้นะครับพื้นมันหลุดบ่รู้ นกหลุดเนี่ย เกิดความเซ็งหลายทีนี้ทำเองเลยทีนี้ผม ผมก็บ่เคยทำนะผมเพิ่งหัดทำวางคลิปก่อนนะครับ หัดทำเสร็จแล้วก็เลย ทำไปทำมามันหลายลูกแล้วก็เลยเริ่มรู้เริ่มรู้เหลี่ยมนะครับเริ่มรู้เหลี่ยมเข้ามุมนะครับมันก็เลย ที่ค่อนข้างเสร็จเร็วกว่าเก่าทีนี้เร็วกว่าเก่าแล้วก็ ดีกว่าดีกว่าเดิมอยู่แรกๆก็ช่วงแรกๆก็ ลูกบ่งามนะครับแรกๆเนาะอันนี้ลูกน้อยครับลูกน้อยผมก็ลองทำดู ลูกน้อย นี่มองหอยมันนะครับ หอยผมก็บ่ได้เปลี่ยนจุกเปลี่ยนอะไรดอกผมก็เอาจุกธรรมดานี่แหละหอยเลย วิธีการทำก็ที่ผมทำให้ดูนะครับตัดลวด ก็ขนาดพูดถึงขนาดนะครับขนาดนี้แล้วแต่เรานะครับจะเอาขยายเอาหน่อยนะครับแล้วแต่เรา แล้วแต่เราชอบกรงขนาดไหนนะครับที่นี่ พอเราสมมติว่าเราทำเนี่ยเราก็วัดขนอ่ากะเอาก็ได้ครับกะเอาขนาดขนาดพื้นกรงตูดกรงอ่ะ แล้วไอ้ความความสูงของกรงเนี่ยเราก็กะเอานะครับผมกะเอาเลยผมบ่ได้วัดดอก แต่ที่นี่ผมก็ใช้ลูกนี้เป็นแบบผมก็เอาลูกต่อไปก็เอาเท่ากันหมดเลยนะครับที่นี่ผมมีทำเท่ากันหมดเลย เพราะว่าถ้านกมันหลายตัวก็ ซื้อเขามันก็หลายบาทเนาะกรงก็หลายบาทช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ได้ก็เลยเอ้า ซื้อลวดมาคดหนึ่งก็บ่กี่บาทนะครับบ่กี่บาทก็ได้กรงลูกหนึ่งอยู่นะ ลวดคดหนึ่งก็สามสิบบาทเนาะ ได้กรงลูกหนึ่งอยู่เนี่ย ก็ทำ คันทำวันละนิดละหน่อยมันก็บ่นานนะครับทำวันละนิดละหน่อยตัดลวดตัดอะไรแล้วก็มัดแป๊บเดียว วิธีการมัดก็นี่นะครับสวักหน้าสวักหลังที่ผมทำให้ดูแหละแล้วก็มัดไปมัดมานะครับ ก็บ่ยากอะไรดอกวิธีทำกรงนะครับ แต่มันบ่งามนะครับแต่ว่ามันก็ใช้งานได้อยู่ใช้งานได้จริงได้ดีเลยแหละผมว่า ผมลองใส่แล้วแข็งแรงดีแล้วบ่มีการว่า มันตากแดดตากฝนได้นะผมว่ากรงกรงลวด ถึงถึงเชือกพวกนี้ขาดนะครับลวดก็บ่หลุดนะครับลวดนี่ก็บ่หลุดเพราะว่า ผมล็อกล่างอย่างดีนะครับลวดนี่เห็นบ่ครับ ข้างล่างผมก็หนีบนะครับหนีบ คีมหนีบหมดเลยล่างบนหนีบหมดเลยนะครับหนีบหนีบหมดเลย ต่อให้เชือกขาดก็ก็ก็บ่หลุดนะครับบ่หลุดแต่ว่าก็ซ่อมซ่อมได้ง่ายนะครับซ่อมง่าย ลวดขาดก็บ่หลุดซ่อมง่ายนะครับ ก็ทดลองทำมาทำไปทำมาก็หลายลูกแล้วทีนี้สี่ห้าลูกแล้วหกลูกแล้ว เดี๋ยววันหนึ่งก็ทำอีกหลายๆลูกนะครับ นี่นะครับบ่มีอะไรหรอกก็มาอัปเดตวิธีการทำกรงให้ดูนะครับว่า <laughs> วันนี้นั่งอยู่บ้านทำกรงบ่ได้ทำอะไรนะครับทำกรง เดี๋ยววิธีการขั้นตอนการทำนะก็ที่ผมเคยทำให้ดูนะครับตัดลวดตัดเหล็กนั่นแหละครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมนะครับต้นมันนอกอีหลีคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ